มาพบกับหนูนาหน้าหนึ่ง หนูนาหน้าหนึ่งวันนี้เดี๋ยวพาไปดูว่าหลังจากที่ปี่กองไอ้เรื่องของการเตรียมตัวที่จะคัดสรรตัวบุคคลที่เตรียมลงชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทมในสนามเล็กที่อยู่ในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานคร จริงๆเรื่องนี้ก็ไม่แน่ใจไม่มั่นใจนะว่าต้นปีหน้าเนี่ยจะได้มีการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นตามที่นายกรัฐมนตรีและก็รมวมหาดไทยออกมาส่งสัญญาณหรือไม่ เพราะว่าโดยสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้ก็ไม่ค่อยจะปกตินักก็ในมิติมุมมองของรัฐบาลอาจจะมองว่ายังไม่สะดวกราบรื่นยังไม่พร้อมแสดงว่ายังก็คงมีการควบคุมการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า เป็นเหตุผลหลักอยู่ แล้วก็ประการที่สองนี้ก็ต้องดูว่าปฏิกิริยาทางการเมืองของน้องๆนิสิตนักศึกษาที่กำลังเผาเครื่องม็อบขับไล่รัฐบาลมันจะรุนแรงมากขึ้นแล้วมีอะไรแทรกซ้อนหรือเปล่า เพราะว่าเราก็ได้เห็นแลเห็นจากกลุ่มม็อบอาชีวะช่วยชาติก็ออกมาปรามปรามแล้วก็ประกาศเตรียมความพร้อมจะออกมาต่อต้าน ก็ต้องระมัดระวังให้ดีกับสถานการณ์ที่อาจจะมีการแทรกซ้อนทำให้มีอะไรเกิดขึ้นใหม่ๆแบบที่เราไม่คาดคิดกันหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยหากว่าดูแล้วการเตรียมความพร้อมแต่ละป้อมค่ายมันก็มีความเคลื่อนไหวอยู่เป็นระยะระยะเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาแหละ แต่ว่าไม่ได้ค่อยถูกหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นในหน้าสื่อกระแสหลักเท่าไหร่ ซึ่งถ้าไปดูอย่างพรรคใหญ่อย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยแต่เดิมเนี่ยก็หลังจากที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ปฏิเสธที่จะลงในนามพรรคเพื่อไทยแล้ว แล้วก็ประกาศตัวแต่ไก่โห่เลย จะเป็นผู้สมัครอิสระ มีการเดินเริ่มเดินเครื่องทำกิจกรรมกิจกรรมเข้าหาประชาชนทำกิจกรรมกับประชาคม จนกระทั่งกระแสมันก็ไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรไปแล้วเหมือนกับประกาศตัวเอาไว้เรียบร้อยขึ้นป้ายไว้แล้ว และต่อมาก็ต้องมาดูว่าพรรคการเมืองที่มีอยู่ในสารระบบอย่างประชาธิปัตย์ก็ยังหาตัวยังไม่ได้เลยนะ แล้วก็พรรคพลังประชารัฐเองก็ในช่วงแรกๆก็ยังไม่เห็นว่าจะมีตัวผู้สมัครดีๆที่จะไปต่อกรกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เลยทำให้ในเบื้องต้นเนี่ยชื่อของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ดูเหมือนจะเนื้อหอมแล้วก็มีชื่อชั้นดีกรีค่อนข้างดีที่สุดนั่นแหละ ค่อนข้างจะเหมาะสำหรับเอาไปใช้งาน ซึ่งล่าสุดก็ต้องมาฉายจับโฟกัสไปที่บิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาที่กำลังจะลาโรงเกษียณอายุราชการกับตำแหน่งผบตรถือว่าเป็นทำสถิติสูงสุดนั่งมาอยู่ห้าปีเนี่ยนะยาวนานต่อเนื่องอาจจะเป็นคนแรกสร้างประวัติศาสตร์ในวงการสีกากีแต่โดยที่บิ๊กแป๊ะก็โดนพิษพวงของรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบที่ถูกคนบางคนตีกันเอาไว้เนี่ยคนที่เป็นสนช.อยู่เนี่ย มันจะไม่สามารถมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ภายในสองปีก็รวมไปถึงผบ.ทบ.พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ด้วยซึ่งก่อนหน้านั้นก็จะมีกระแสข่าวมีสูตรทางการเมืองอยู่เนืองๆเวลาที่ <coughs> จะมีการปรับครม.เนี่ยก็จะมีชื่อไปโผล่จะไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ก็เป็นไม่ได้เพราะฉะนั้นบิ๊กแป๊ะเนี่ยก็จะต้องเบนเข็มพุ่งเป้าไปทำการเมืองในสนามเล็กซะก่อนก็เลยได้มีกระแสข่าวว่าเตรียมตัวที่จะลงชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทมซึ่งในเบื้องต้นที่ได้ยินได้ฟังได้เกาะติดกระแสข่าวมาว่า บิ๊กแป๊ะเนี่ยอยากจะลงอิสระเหมือนกันนะเพราะว่าโอเคล่ะซีสนิทใกล้ชิดกับคุณเนวินพรรคภูมิใจไทยแต่ก็คงไม่ไปในนามของพรรคภูมิใจไทยเพราะว่ามันพรรคภูมิใจไทยก็ไม่ใช่พรรคที่มีจุดขายที่จะซื้อใจคนเมืองกรุงแล้วก็หากจะไปอยู่กับพรรคประชารัฐก็ไม่แน่ใจเพราะว่ากลุ่มก้อนทางการเมืองต่างๆกลุ่มก๊กต่างๆเนี่ยจะสนับสนุนหรือเปล่ายังไงเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยดูเหมือนว่าชื่อชั้นของบิ๊กแป๊ะเนี่ยก็ไม่ได้มีสายสัมพันธ์ที่สนิทชิดเชื้อกับทางลุงป้อมหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่เพิ่งไปนั่งแป้นตำแหน่งหัวหน้าตัวจริงคุมบังเหียนคุมสายการบังคับบัญชาด้วยตัวเองแต่ดูเหมือนจะไปสนิทชิดเชื้ออยู่กับกวนของซีกฝั่งขั้วอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมากกว่าเรื่องของเรื่องมันก็เลยมีการต้องปรับเปลี่ยนแผนให้เข้ากับสถานการณ์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ถ้าเป็นผู้สมัครอิสระแล้วไม่มีฐานการเมืองเป็นของตัวเองคือตอนนั้นเนี่ยบิ๊กแป๊ะก็คิดอย่างนี้นะว่าก็ขอสมัครแบบเป็นอิสระแต่จะใช้ connection เนี่ยในการไปขอความร่วมไม้ร่วมมือจากทางพลังประชารัฐแล้วก็พรรคเล็กพรรคใหญ่พรรคกลางพรรคน้อยอย่างประชาธิปัตย์จะไปขอให้ประชาธิปัตย์ไม่ส่งคู่แข่งลงเนี่ยมันก็ดูแปลกๆไหมแล้วก็จะแบบว่าคล้ายๆเราจะทำตัวเป็นตัวแทนของซีกฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันแต่ว่าลงในนามอิสระเชื่อเถอะว่าคนก็มองออกนะประชาชนเขาก็ไม่ได้โง่เขาก็มองออกว่าอันนี้เป็นตัวแทนมันจะดีไม่ดีจะถูกแบ่งไปดีว่าเป็นตัวแทนของขั้วรัฐบาลทหารแล้วก็คุณชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นตัวแทนของตรงกลางถึงแม้ว่าจะล้างภาพมีความเชื่อมโยงในอดีตกับขั้วของคุณทักษิณชินวัตรก็ยังจะเบาบางกว่าแต่ล่าสุดเนี่ยในพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็เกิดความเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างเนื่องจากว่ามีการตกลงกันในระดับหัวหัวเฮดเฮดแล้วแหละว่าได้มีการวางกลยุทธ์ว่าจะขอให้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ยซึ่งก็ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มีการไม่ยอมรับคุณหญิงหน่อย แล้วก็มีปัญหาขัดแข้งขัดขากันเองในเชิงบริหารเรื่องพื้นที่การบริหารจัดการดูแลสสการทำกิจกรรมทางการเมืองของพรรคเนี่ยมันรันพรรคไปไม่ได้คือเครื่องมันก็สะดุดตีรวนกันเองอยู่ภายในเพราะฉะนั้นถ้าเอาคุณหญิงหน่อยไปแยกออกไปดำเนินกิจกรรมทำการเมืองท้องถิ่นในกทมตามความถนัดความคุ้นชินเนี่ยก็ดูว่าจะมีประโยชน์โพดผลซะมากกว่าซึ่งก็มีการตกลงรับหลักการกันไปเรียบร้อยแล้วว่าคุณหญิงเนี่ยโอเคนะยอมรับที่ว่าจะไปทำหน้าที่ช่วยพรรคในส่วนตรงนั้นแต่ก็มีปัญหาว่ามีกลุ่มนักรบห้องแอร์ที่ไม่ชอบคุณหญิงสุดารัตน์เอาซะเลยเนี่ยก็เลยฉวยโอกาสสร้างข่าวตรงนี้มาทำดิสเครดิตกันเองนิดนึงว่าเหมือนกับว่าถูกไล่ถูกตะเพิดถูกบีบให้ต้องไปลงไปชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทมก็เลยต้องมามีการแก้คงแก้ข่าวอะไรทางหน้าสื่อกันแต่ในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเราคงได้เห็นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุรพันธ์เนี่ยนำทีมลงสมัครชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทมแน่ๆแล้วก็โดยยุทธศาสตร์เนี่ยมันก็จะต้องกลายเป็นสนามการเมืองที่เต็มไปด้วยบิ๊กเนมหน่อยเป็นเบอร์ใหญ่ให้ให้ประชาชนได้ตัดสินใจเลือกคือแต่ละคนก็มีฐานที่จะรองรับนักวิเคราะห์บางคนนักการเมืองด้วยกันบางคนก็อาจจะมองว่าคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดในเวลานี้แล้วแล้วก็เป็นมวยเก่าที่น่าช้ำเคยลงแล้วก็พ่ายแพ้มาแล้วแต่ว่าถ้าโดยยุทธศาสตร์ก็ต้องไปคุยกับพรรคการเมืองอื่นๆที่พอจะพูดคุยกันได้และต้องไม่มองข้ามพรรคก้าวไกลของกลุ่มอดีตคณะก้าวหน้าที่นำโดยคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจว่าเขาจะส่งผู้สมัครลงหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้ก็แน่นอนเขามีความมุ่งมั่นที่จะเล่นทั้งการเมืองท้องถิ่นแล้วก็การเมืองระดับชาติควบคู่กันไปด้วยเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปดูแหละว่ามีข่าวนานแล้วแหละว่าพรรคก้าวไกลอาจจะสนใจไปทาบเอาครูพี่เอหรือคุณสุชัชวีเนี่ยที่เป็นขวัญใจของเด็กรุ่นใหม่เนี่ยแต่ก็เห็นว่ายังไม่ได้รับการตอบสนองอะไรแล้วก็มันก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าจนชัดเจนแต่สำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ยหลังจากที่จะต้องถอดปลั๊กเอาคุณหญิงสุดารัตน์มาลงผู้ว่ากทมแล้วเนี่ยก็จะต้องเดินไปสู่การปรับหัวปรับขบวนในพรรคใหม่ด้วยซึ่งเงื่อนไขที่จะทำให้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ที่ประกาศตัวออกมาเนิ่นนานแล้วและจะยอมถอยยอมกลับไปก็ต้องมีปัจจัยเหตุที่ทำให้คุณชัชชาตินั้นต้องคิดแล้วก็หาจุดร่วมที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นก็ต้องเรื่องนายทุนนั่นแหละเห็นได้ข่าวว่านายทุนเนี่ยเลิกที่จะไม่สนับสนุนคุณชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วโดยมีแรงบีบมาจากทางพรรคพลังประชารัฐอันเนี้ยก็อาจจะเป็นปัจจัยเหตุทำให้คุณชัชชาติอาจจะถอดใจแล้วก็ อาจจะเลือกทางเดินอื่น อาจจะไปรับเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยต่อไป เพราะฉะนั้นตัวเลือกมันก็จะเหลือมวยหลักที่จะชิงบัลลังก์กันระหว่างบิ๊กแป๊ะก็เป็นตัวแทนของพรรคร่วมรัฐบาล ส่วนคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ณเบื้องต้นนี้ก็แลเห็นว่าเป็นตัวแทนของพรรคเพื่อไทย และอาจจะมีพรรคอื่นๆในขั้วประชาธิปไตยสนับสนุนหรือไม่ก็แล้วแต่ที่จะต้องไปเจรจามีการทำความตกลงกัน ซึ่งความชัดเจนต่อไปเนี่ยมันถึงจะเห็นภาพ แต่เพียงแค่นี้เราก็เห็นแล้วแหละว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมในครั้งหน้าเนี่ยก็คงจะสนุกขึ้นอีกหลายกิโลขีด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หนูนาหน้าหนึ่ง